เงิน 2,000 ล้านกว่าบาทหายจากแผ่นดิน จตุพร ปลัด วราวุธ รัฐมนตรีใหญ่ไม่สอบ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ตรวจพบความผิดปกติใช้เงิน 2,000 กว่าล้านบาท เพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ของประเทศ แล้วนำไปผลาญไปให้บริษัทเอกชนกินกันพุงกาง โดยไร้ค่า ไม่คุ้มค่า ไม่เกิดประโยชน์ ได้ตั้งข้อสังเกตชี้จุดบกพร่องอย่างชัดเจน เป็นทางการมาขนาดนี้ นายจตุพร บุรุษพัฒน์วันนี้มีตำแหน่งสูงสุดของข้าราชการกระทรวงเป็นปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายวราวุธ ศิลปอาชา เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทำไมไม่สอบ ไม่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ไม่เสียดายเงินภาษีประชาชนกว่า 2,000 ล้านบาทหรือ และไม่อยากรู้หรือว่าเงินมันผันไปเข้ากระเป๋าใคร จากข่าวที่ทีมงานสืบจากข่าว ได้นำเสนอมาตลอดเรื่องการถลุงงบแผ่นดินกว่า 2,000 ล้านบาทของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ขอมาจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ อ้างว่าโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ของประเทศ แล้วนำไปผลาญไปให้บริษัทเอกชนกินกันพุงกาง สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถึงกับรายงานว่า โครงการนี้ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง เกิดความสูญเปล่า และไม่คุ้มค่าแต่อย่างใด และยังได้ระบุว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ต้องดำเนินการตรวจสอบ หรือแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโครงการนี้ ว่ามีการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ใช้เงินผิดประเภทหรือไม่ ตั้งงบประมาณสูงเกินความเป็นจริงหรือไม่อย่างไร นายวราวุธ ศิลปอาชา ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงจะต้องตรวจสอบ จึงไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร มีข้อมูลและหนังสือของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินส่งมาให้ดูละเอียดยิบ แค่ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ โดยโครงการนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ของประเทศ ขอใช้งบประมาณเงินงบกลางสำรองจ่าย เพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น วงเงิน 2,500 ล้านบาทสำหรับดำเนินงานตามโครงการเร่งด่วน เมื่อคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ได้มีมติเห็นชอบในหลักการเร่งด่วน โดยใช้เงินกองทุนสิ่งแวดล้อมวงเงิน 2,256 ล้านบาท ตามที่เสนอมา และให้กระทรวงทรัพย์ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี เพื่อชดใช้คืนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมเป็นรายปี ตั้งแต่งบประมาณพ.ศ. 2554 เป็นต้นไป เพื่อดำเนินการในพื้นที่ป่าไม้ประเภทต่างๆทั่วประเทศ อันมีพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ 1,221 แห่ง พื้นที่ป่าอนุรักษ์ 273 แห่ง พื้นที่อุทยานแห่งชาติ 148 แห่ง พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า 60 แห่ง และพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่า 65 แห่ง และให้ครอบคลุมพื้นที่ที่ดินของรัฐ ได้แก่ที่ราชพัสดุ ที่นิคมสร้างตนเอง ที่นิคมสหกรณ์ เขตปฏิรูปที่ดิน และที่สาธารณประโยชน์ แต่ปรากฏว่าหลังเสร็จโครงการเมื่อเวลาผ่านไป 2 ปีกว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กลับเบี้ยว นิ่งเฉย ไม่ทำตามสัญญาที่เสนอไว้ ต่อมาเมื่อสำนักงานผู้ตรวจเงินแผ่นดินมาตรวจสอบ จึงได้พบว่าโครงการนี้มีโอกาสที่จะมีการทุจริตกันมากมายมหาศาล จึงได้ทำหนังสือรายงาน และทวงถามมายังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่า โครงการดังกล่าวได้มีการเบิกจ่ายเงินไปแล้วทั้งหมดเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2556 รวมเป็นเงินจำนวน 2,204,468,112 บาท หรือประมาณ 2,204 ล้านบาท แต่ที่น่าตกใจคือ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินระบุว่า โครงการนี้ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง เกิดความสูญเปล่า และไม่คุ้มค่าแต่อย่างใด 1. ไม่สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตามผลลัพธ์ที่คาดหวังไว้ 2. แนวเขต ทรัพยากรป่าไม้ และแนวเขตที่ดินของรัฐอื่นๆของโครงการ ยังขาดความถูกต้องและชัดเจนไม่สามารถนำไปอ้างอิงทางกฎหมาย 3. ไม่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และยังไม่สามารถจำแนกพื้นที่ความรับผิดชอบของแต่ละส่วนราชการได้อย่างชัดเจน 4. ส่งผลให้ปัญหาการบุกรุกทำลายป่าไม้ และปัญหา ข้อขัดแย้งเรื่องแนวเขตระหว่างที่ดินของรัฐและที่ดินของเอกชน ยังคงอยู่และทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น 5. ภาครัฐยังไม่สามารถจำแนกพื้นที่ว่างเปล่าออกจากเขตที่ดินของรัฐเพื่อนำไปดำเนินการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้แก่ราษฎรที่ประสบปัญหาไร้ที่ทำกิน 6. ภาครัฐขาดข้อมูลที่ใช้ในการวางแผนบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน สรุปคือ เงินงบประมาณที่ใช้จ่ายครั้งนี้เกิดความสูญเปล่าและไม่คุ้มค่าทำให้รัฐต้องสูญเสียเงิน จำนวน 2,204,486,112 บาท หรือประมาณ 2,200 ล้านบาท โดยเปล่าประโยชน์ไม่คุ้มค่าและมีการตั้งงบประมาณไว้สูงเกินจริง และไม่มีการลงพื้นที่ตรวจสอบภูมิประเทศจริง ดังนั้นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจึงขอให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตรวจสอบโครงการนี้ว่าการใช้เงินดังกล่าวนี้เป็นไปตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร ใช้จ่ายเงินผิดประเภทหรือไม่ ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องนี้ สำหรับเงินที่รับปากว่า จะต้องคืนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมตามสัญญาที่ให้ไว้กับคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบพบว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาของ 8 ปีงบประมาณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังไม่ได้จัดสรรเงินคืนกองทุนสิ่งแวดล้อมแต่อย่างใดและสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ได้มีข้อเสนอแนะ ให้ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พิจารณาสั่งการสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นำเสนอสภาพปัญหาที่กองทุนสิ่งแวดล้อมยังไม่รับการจัดสรรคืนจำนวน 2,163 ล้านบาทเศษ เพื่อให้คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพิจารณาหาแนวทางเร่งรัดการคืนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อม เพื่อให้กองทุนสิ่งแวดล้อมมีสภาพคล่องและสามารถจัดสรรเงินเพื่อส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพต่อไปสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้รายงานด้วยว่าจากการตรวจสอบเพิ่มเติม พบว่าโครงการนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ลงนามในสัญญาจ้างที่ปรึกษาเลขที่ 0201 และ 101/2552 เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2552 กับบริษัทเอกชน เป็นเงินทั้งสิ้น 2,254 ล้านบาท โดยมีงวดงานจำนวน 10 งวด จำนวน 5 ช่วง เป็นระยะเวลา 730 วัน สิ้นสุดวันที่ 22 ตุลาคม 2555 ซึ่งระยะที่ 1 นายจตุพร บุรุษพัฒน์ในตำแหน่งขณะนั้นเป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช วงเล็บออส เป็นประธานกรรมการตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน 2552 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2553 ได้มีการประชุมทั้งหมด 9 ครั้ง มีการตรวจรับงานทั้งหมด 2 งวด คือ งวดที่ 1 และงวดที่ 2 ส่วนระยะที่ 2 ถึงระยะที่ 5 ทั้งหมด 10 งวด มีรายชื่อเป็นบุคคลอื่น โดยตำแหน่งมาเซ็นรับงานต่อ ทั้งนี้โครงการนี้จ่ายเงินทั้งหมดไปกว่า 2,204 ล้านบาท เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2556 โดยที่โครงการดังกล่าว ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริง เกิดความสูญเปล่า และไม่คุ้มค่าแต่อย่างใด ด้วยเหตุนี้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน จึงขอให้ตรวจสอบโครงการดังกล่าวว่า การใช้เงินครั้งนี้เป็นไปตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร ใช้จ่ายเงินผิดประเภทหรือไม่ 2. ปัจจุบันโครงการนี้ราชการเช่นกรมอุทยาน กรมป่าไม้และกรมทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งยังไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่อย่างใด ทำให้รัฐต้องสูญเสียเงินกว่า 2,204 ล้านบาท โดยเปล่าประโยชน์ไม่คุ้มค่า และมีการตั้งงบประมาณไว้สูงเกินความจริง ไม่มีการลงพื้นที่ตรวจสอบภูมิประเทศจริง ใครต้องรับผิดชอบ 3. นายจตุพร บุรุษพัฒน์อดีตอธิบดีกรมอุทยาน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีส่วนเกี่ยวข้องในการลงลายมือชื่อ ในเรื่องเบิกจ่ายเงิน งบประมาณโครงการดังกล่าว ไม่ได้ทำตามข้อเสนอของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ที่ให้หาแนวทางเร่งรัดการคืนเงินกองทุนสิ่งแวดล้อม 4. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต้องดำเนินการตรวจสอบหรือแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับโครงการนี้ ว่ามีการดำเนินการที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร มีการทุจริตหรือไม่ ใช้เงินผิดประเภทหรือไม่ ตั้งงบประมาณสูงเกินความเป็นจริงหรือไม่อย่างไร เมื่อตรวจรับงานแล้วใช้ประโยชน์ไม่ได้ ใครต้องรับผิดชอบ และหากไม่ได้มีการดำเนินการตรวจสอบ ถือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานปลัดกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาจมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา 157 แห่งประมวลกฎหมายอาญา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ตรวจพบความผิดปกติการใช้เงิน 2,000 กว่าล้านบาท โดยไร้ค่าไม่คุ้มค่าไม่เกิดประโยชน์ ตั้งข้อสังเกตชี้จุดบกพร่องอย่างชัดเจนเป็นทางการมาขนาดนี้ นายจตุพร บุรุษพัฒน์ วันนี้มีตำแหน่งสูงสุดของข้าราชการกระทรวง เป็นปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายวราวุธ ศิลปอาชา เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทำไมไม่สอบ ไม่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ ไม่เสียดายเงินภาษีประชาชน 2,000 กว่าล้านบาทหรือ และไม่อยากรู้หรือว่าเงินมันผันไปเข้ากระเป๋าใคร สืบจากข่าวรายงาน